ชิราโทริ โยชิเอะ นักหลบหนีในตำนานที่แหกคุกได้ถึงสี่ครั้ง และหนึ่งในนั้นเป็นคุกที่แหกยากที่สุดในญี่ปุ่น เขาทำได้ยังไง กด Subscribe แล้วมาดูไปพร้อมๆกัน ชิราโทริ โยชิเอะคือใคร ชิราโทริ โยชิเอะเกิดที่จังหวัดอาโอโมริในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ชิราโทรินั้นไม่ใช่คนที่มีประวัติดีสักเท่าไหร่ หลังทำงานมาหลากหลายทั้งขายเต้าหู้และก็จับปู สุดท้ายก็เข้าสู่หนทางของนักพนันและการลักขโมย จนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ชิราโทริในวัย ยี่สิบหก ปี ถูกจับในข้อหาปล้นฆ่า ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำ แต่ไม่เป็นผล ชิราโทริถูกโยนเข้าเรือนจำอาโอโมริ ซึ่งเป็นคุกระดับ easy และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานนักหลบหนี ชีวิตในคุกของชิราโทรินั้นไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ เขาถูกทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง ทนมาได้สามปี เขาก็ตัดสินใจที่จะแหกคุก หลังจากเช็คพฤติกรรมของผู้คุมอยู่นานหลายเดือน ชิราโทริก็ได้ใช้ลวดที่เอามาจากถังน้ำมาสะเดาะตรวนของเขาและห้องขังก่อนจะหลบหนีไปอย่างชิวๆ จี จี Easy แต่อีกสามวันถัดมาเขาก็โดนจับอีกรอบ เพราะดันไปขโมยของในโรงพยาบาลซะงั้น คุกต่อมาของชิราโทริได้เพิ่มระดับความยากขึ้นมา คราวนี้เขาถูกส่งไปยังเรือนจำอากิตะ เขายังคงถูกทำร้ายร่างกายเช่นเดิม แถมหนักขึ้นด้วย และสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะหลบหนีอีกครั้ง ห้องขังของชิราโทรินั้นแคบและสูง ด้านบนเป็นหน้าต่างไม้ ชิราโทริได้ซ้อมปีนขึ้นลงอยู่ทุกวี่วัน และทุกครั้งก็พยายามดันหน้าต่างไม้ด้านบนไปด้วย จนวันหนึ่ง หน้าต่างบานนั้นมันก็หลุดออกมา หลังจากซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมมาอย่างยาวนาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ชิราโทริก็หลบหนีออกมาได้สำเร็จ โดยอาศัยค่ำคืนที่พายุเข้าเพื่ออำพรางเสียง หลังแหกคุกรอบที่สอง ชิราโทริไม่รู้จะไปไหนก็เลยไปติดต่อผู้คุมเรือนจำคนหนึ่งที่เขาไว้ใจเพื่อขอไปหลบในบ้าน แน่นอนว่าผู้คุมเรือนจำที่ไหนมันจะไปให้นักโทษแหกคุกหลบอยู่ในบ้านตัวเองกันเล่าบ้าหรือเปล่า ด้วยประวัติการแหกคุกที่โชกโชนทำให้รอบนี้ชิราโทริถูกส่งไปยังเรือนจำระดับ very hard เรือนจำอาบาชิริ ทางตอนเหนือของฮอกไกโด ที่เต็มไปด้วยนักโทษข้อหาร้ายแรง ฆาตกร หรือยากุซ่า ชีวิตคนคุกรอบที่สามของชิราโทริก็ยังคงโดนทำร้ายร่างกายเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือโดนใช้แรงงานไปสร้างถนนท่ามกลางอากาศหนาวๆด้วยปรื้อ คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก ชิราโทริตัดสินใจที่จะแหกคุกที่ยากที่สุดในญี่ปุ่น ด้วยวิธีการที่เหลือเชื่อมากๆ นั่นก็คือการใช้ซุปมิโซะ ชิราโทริได้ใช้ซุปมิโซะที่มากับอาหาร ไปเหยาะใส่ทุกๆที่ที่ทำมาจากเหล็ก ขอบหน้าต่าง ซี่ลูกกรง กุญแจมือ ทำอย่างนี้ซ้ำๆกันทุกวันนานนับสิบเดือน มิโซะหยดลงเหล็กทุกวัน เหล็กมันยังกร่อน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ชิราโทริอาศัยเหตุการณ์ไฟดับในเรือนจำ ขยับเลื่อนลูกกรงที่เริ่มสึกกร่อน เพื่อให้มีช่องพอที่จะลอดออกมาได้ หลังจากนั้นก็ปีนขึ้นคานไม้และหลบหนีออกไปทางหลังคา คุกที่โหดหินที่สุดในญี่ปุ่น ได้ถูกแหกเป็นที่เรียบร้อยในค่ำคืนนั่นเอง รอบนี้ชิราโทริหลบหนีได้นานถึงสองปีกว่า จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาได้ไปขโมยมะเขือเทศจนมีเรื่องมีราวกับเจ้าของสวน และพลั้งมือฆ่าตาย เลยต้องถูกจับเข้าคุกเป็นรอบที่สี่ คราวนี้ชิราโทริถูกส่งไปยังเรือนจำซัปโปโล พร้อมระบบป้องกันภัยขั้นสุดยอด ไม่มีช่องที่มนุษย์สามารถลอดออกมาได้แน่นอน แต่ดันมีพื้นเป็นพื้นดินซะงั้น ชิราโทริจึงได้เอาถ้วยชามมาขุดดินไปเรื่อยๆเหมือนมุกในขายหัวเราะ และออกไปอย่างง่ายดายภายในเวลาหนึ่งปี หลังจากออกมาเล่ร่อนได้หนึ่งปี ชิราโทริที่เริ่มเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ไร้ที่ไป ก็ได้กลับมามอบตัวและถูกส่งไปยังเรือนจำโตเกียว โดยรอบนี้เขาไม่ถูกทำลายร่างกายอีกแล้ว มีคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ทำให้เขาไม่คิดที่จะแหกคุกอีก และสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ชิราโทริก็ได้พ้นโทษและได้รับอิสระที่แท้จริงกลับมา เขาได้ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ชิราโทริก็ได้จากไปด้วยโรคหัวใจ วีรกรรมขั้นสุดของเขาทำให้ชิราโทริมีรูปปั้นอยู่ที่เรือนจำอาบาชิริ ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว เพื่อเป็นการบอกกับโลกใบนี้ว่า ที่ประเทศญี่ปุ่นเคยมีชายผู้ไม่สามารถกักขังได้อยู่ หากชอบคลิปนี้กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี